สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 15 สิงหาคม พบกับหมออ้อยเป็นประจำทุกเดือน สำหรับเดือนนี้ หมออ้อยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาราศีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคม 2564 ว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร สิ่งที่ต้องแก้ไขและข้อควรระวัง ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีสติ การงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านจะมีงานแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะ งานที่ว่าท่านมีงานประจำอยู่แล้ว แต่มีงานอื่นที่จะแทรกเข้ามาค่อนข้างเยอะ และที่ทำงานของท่านคือมีงานประจำแล้วก็มีงานแทรกเข้าใจนะคะ แต่ท่านมีโอกาสที่จะมีรายได้จากงานอดิเรกด้วย มีงานที่จะเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง มีโอกาสที่จะสร้างรายได้เพิ่ม ท่านจะมีความโชคดีในการทำธุรกิจที่อยู่ในบ้านของท่าน ค้าขายออนไลน์นะคะ เป็นช่วงที่สามารถทำให้ ท่านได้งานอาชีพอิสระอีกอย่างหนึ่งอีกงานหนึ่งนะคะ และก็ทำงานระยะสั้นๆ มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎงอมืองอเท้าไม่ได้ ขยันนะคะสู้ๆทำไปนะก็คุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎ หยิบอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ แต่งานที่คุณจะได้เงินเข้ามานั้นเป็นงานระยะสั้นๆนะคะ แต่มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ การงานของชาวกรกฎจะประมาณนี้ค่ะ การเงินค่ะ พอไปได้นะคะ การเงินไม่ถึงกับฝืดแต่ว่าการเงินของท่านยังไม่พร้อมที่จะสะพัดเลยนะคะ ที่จะให้จ่ายสนุกมือยังไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นให้ ท่านต้องประคองไว้ก่อนนะคะ ไม่ควรประมาทเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ พลาดท่าเสียทีแล้วมันเจ็บนะคะ เพราะว่ามันบาดเจ็บตรงที่ว่าไม่พอใช้พอจ่ายอะค่ะนะคะ บริหารการเงินให้ดีนะคะ ชาวกรกฎ ความรักคนโสด ชาวลัคนาราศีกรกฎพบเจอคนถูกใจค่ะ เป็นคนที่มีฐานะนะคะ เข้ามาชอบพอท่าน แล้วก็เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ชาวลัคนาราศีกรกฎ เห็นแล้วจะชอบพอเขาไหม หรือว่าจะคบจะคุยก็แล้วแต่ท่านนะคะ มันอยู่ที่ท่านตัดสินใจค่ะ คนมีคู่ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ท่านจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคู่ครองของท่านมากยิ่งขึ้นแต่ขอให้ระวังเรื่องปากเสียง อยู่ใกล้กันไม่ได้ ใกล้กันเป็นต้องทะเลาะทุกครั้ง เพราะฉะนั้นความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ห่างไกลกันรักใคร่คิดถึง แต่พอใกล้กันครับกัดกันนะคะ มีปากเสียงกันทันทีความรักพัฒนาดีขึ้นแต่ก็ยังคงมีปากเสียงบ่อยครั้งความคิดเห็นไม่ลงรอยกันนะคะเขาเรียกมีปัญหาทางทัศนคตินะคะโชคลาภมีโอกาสที่จะได้ของเก่านะคะชาวลัคนาราศีกรกฎของเก่าหรือของโบราณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินของมีค่าจากญาติผู้ใหญ่นะคะ เลขที่ควรเสี่ยงก็คือบ้านเลขที่ของท่านนะคะแล้วก็ทะเบียนรถถ้าท่านมีรถนะคะข้อควรระวังของชาวลัคนาราศีกรกฎ ญาติของท่านหรือว่าท่านจะถูกติฉินนินทาเสียชื่อเพราะการตัดสินใจของตัวเองการตัดสินใจของตัวเองผิดพลาดถูกติฉินนินทาเสียชื่อเพราะการตัดสินใจของตัวเองญาติผู้ใหญ่ของท่านจะเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎระแวดระวังเอาไว้นะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับเดือนนี้หมออ้อยก็ขอแนะนำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2564 แจกทานค่ะแจกทานช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากเพื่อลดทอนวิบากกรรมจากอดีตชาติของท่าน ท่านมีวิบากกรรมเยอะมากเลยนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเพิ่มแสงสว่างให้แก่เจ้าชะตาก็คือตัวชาวลัคนาราศีกรกฎเองนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยค่ะ ช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยนะคะช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นดูดวงชะตาให้ฟรีค่ะ โปรดติดตามนะคะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนับแต่นี้ไปเหมือนฟ้าหลังฝนดวงชะตาพลิกชะตาจากร้ายกลายดีผ่านพ้นโพยภัยทั้งปวงผ่านพ้นโพยภัยโควิดปัญหาอุปสรรคต่างๆให้มีทางแก้ไขให้สู่สิ่งดีเกิดขึ้น ให้สมหวังในสิ่งที่คิดหวังด้วยนะคะชาวกรกฎทั้งหลายสวัสดีค่ะ